ไอการสู้รบ การยิงกันเนี่ยมันก็ซาซาไปแล้วนะครับเสียงปืนเงียบไปแล้วแต่เสียงที่ดังขึ้นคือสงครามข่าวสารสงครามทางด้านของข้อมูลนะฮะกัมพูชาเนี่ยพยายามจะออกข่าวโจมตีประเทศไทยนะ ออกข่าวโจมตีประเทศไทยตลอดเลยว่าเป็นฝ่ายยิงก่อนแล้วก็เตรียมตัวที่จะยิงใหม่เตรียมตัวที่จะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับไทยเราก็ต้องออกมาตอบโต้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเรียนตรงๆว่าหน่วยงานหลักที่ออกมาตอบโต้ ข้อมูลข่าวสารกับทางกัมพูชาเนี่ยออกมาก่อนและออกมาบ่อยจะเป็น ทีมโฆษกของกองทัพทั้งกองทัพบกทั้งกองบัญชาการกองทัพไทยทั้งสบทกนะฮะแต่ส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะนานๆเราจึงจะเห็นมีการออกมา สื่อสารในเรื่องนี้ทีหนึ่งนะครับ